ปอมบี
มันกัดเหรอลุง
ตาม
เกือบ ดีไม่โดนผม
ไงล่ะ
อุ้ย ลุงหนูตกใจ
ไงล่ะเล็ก
ศอกกระแทกไม้เลย ลุง ได้ตัวหนึ่งแล้วครับ
ๆนี่ครับกระป๋อมบีครับผม เนี่ยเล็กๆโดนนะครับ เป็นเหยื่อที่ ขนาดกำลังดีนะครับผมเบ็ดตัวเบ็ด2 โอ เล็กใหญ่นะครับโดนหมดนะครับ ตัวนี้ก็กัดไปรอบนึงแต่ว่ามันคายนะครับผม ตีย้ำเข้าไปอีก คราวนี้ไม่รอดนะครับ
อยู่นะครับ
มีคนพากช่วยด้วยเนี่ย <laughs> เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น <laughs> โอเคครับผม
อยากได้เหยื่อ
กระปอมบี สุดยอดครับผมเดี๋ยวตีต่อเลยนะครับน่าจะมีอีก ปอมบีนะ
เอาว่าเนี่ยฉี่อ่ะ เรื่อง เอาว่าเนี่ยฉี่อ่ะ
ยังไงอ่ะ เสร็จกระปอมบีครับผม น้ำช่วงนี้ช่วงน้ำลงนะครับผม อากาศก็ร้อนค่อนข้างกัดยากครับผมตีตื้อเอานะครับ กระปอมบีนะครับ เหยื่อตัวเล็กๆนะครับผม ขนาดน้ำหนัก8 กรัมครับ โรเบ็ด 2 โอ เป็นเหยื่อตัวใหม่ของน้าเป็นหนึ่งนะครับผม นี่ครับกระปอมบีนะครับ โอเค สุดยอดครับผม ดูมุมนี้กันบ้างนะครับ ใสสวยนะครับ ปัดทั่ว ใสสวยนะครับตัวนี้ โอเค ตีไป2-3 ไม้ตัวนี้มุมนี้ก็เปลี่ยนมุม
ดูไหม
นี่ครับ
ลูกกี่ม้าน้ำเศร้า
นี่
ของน้ำอาบน้ำแล้วแล่นออกมา
ใสสวยนะตัวนี้ ครับกัดกระปอมบีนะครับ action เบาๆนะครับผมเหมาะมากเลยครับงานปลาช่อน กัดปุ๊บส่งได้นะครับตัวนี้กระปอมบี เนื้อยางนุ่มมากเลยนะครับ ส่งปลาโดยที่ ส่งปลาไม่ระแวงนะครับผม เป็นเหยื่อตัวใหม่ของน้าเป็นหนึ่งนะครับผมฝากด้วยนะครับปอมบี
ไอ้เหี้ยตัวเมื่อกี้ที่มันทิ้งกระป๋องนมวิ่งมานี่หว่า
สุดยอดครับผม โอเคครับผมตรงนี้ น่าจะ2 แต้มนะครับผม คือ ปลามันน่าจะระแวงแล้วครับ เย็นๆเราก็จะกลับมาตีใหม่ครับผม โอเคครับผมปอมบี สุดยอด
ก็มันมีชื่อท่านนี่หลีเนาะ
ผู้ใด
ร้านนี้มีหมอขายวะ
มีเบิดละเสียงต้มปลา
หอดหมอมีหอดโคก
โอ้โห
คือแตหมอก็ผักมีผักขายวะ
มี
หมดต่ำผู้ละ50 บาทนี่ว่าได้หมอเบอร์40